ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกครั้งพบกับช่องตี้ติ๊กนะครับวันนี้นะครับมีรถบ้านสวยๆสภาพเลี่ยมๆมาให้ลูกค้าได้ชมอีกหนึ่งคันนะครับเป็นเจ้า Yaris 1.5 สปอร์ตนะครับแต่ง TRD ชุดเต็มแน่นอนยังไงไปลองชมนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าด้านท้ายด้านหน้านะครับ สวยนะครับสวยกริบเลยนะครับชุดแต่ง TRD ครบชุดนะครับไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ไฟท้ายตัวนอกนะครับสภาพสวย ล้อแม็กสวยนะครับยางสวย จัดทรงหล่อมากๆนะครับใครที่หาอยู่คันนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ครับดูเลยครับทรงหล่อมากนะครับจัดโช้คสตัดปรับเกลียวให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมนะครับด้านขวานะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับ สีสันเงางามสีเต็มนะครับผมตีให้เลย 90% ถึง 95 ได้เลยนะครับสภาพสวยกริบนะครับชุดแต่ง TRD ครบชุดนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับล้อแม็กยางนะครับ15ใหม่ๆเลยนะครับผม นี่ครับสวยกริบนะครับ ลงตัวมากๆนะครับ หน้าหล่อๆเลยนะครับผมกระจังหน้า TRD นะครับสวยกริบเลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลิ้นหน้าสวยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผมคันนี้นะครับ บอกเลยว่าจบนะครับของแต่งนะครับ พอมีนะครับโช้คตัดปรับเกลียวไฟท้ายตัวนอกนะครับสวยมากๆนะครับ ให้ชมเลยนะครับนี่ครับ ปีก TRD นะครับ ท่อคู่นะครับ นี่ครับสปอยเลอร์นะครับ ของ TRD สวยกริบ โอเคครับนี่นะครับภายในนะครับให้ชมนะครับภายในเลี่ยมๆเลยนะครับ ภายในนะครับเป็นหนังตัดแดงนะครับสภาพสวยกริบนะครับเบาะนี่นะครับผมย้ำเลยนะครับว่าเบาะนี่ใหม่ทุกตัวนะครับสภาพกริบเลยนะครับไม่มียุบไม่มีขาดฟองน้ำแน่นทุกตัวนะครับคอนโซลสวยตัวนี้นะครับเปลี่ยนหน้าจอเป็น Android มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับขนาด9นิ้วนะครับดูหนังฟังเพลงได้สบายเลยนะครับตัวนี้เนี่ยครับพวงมาลัยนะครับลูกค้าแต่งนะครับเป็นพวงมาลัยหนัง VIP นะตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตรับกับเบาะกับรถเลยนะครับผมตัวนี้นะ ลูกค้าเจ้าของเดิมทำการจัดนะครับแต่งให้เรียบร้อยตัวนี้มีกล้องนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างสวยสมบูรณ์มากตัวนี้นะครับจะมีชุดเครื่องเสียงให้1ชุดนะ มีซับมี power นะครับมีปีให้1ชุดนะให้ลูกค้าเอาไปลองไล่ดูนะครับลูกเจ้าของเดิมแจ้งมาเสียงเพราะแน่นอนนะครับ โอเคครับ เบาะสวยๆนะครับเดี๋ยวชมนะครับ ด้านท้ายอีกทีนะครับนี่ครับด้านหลังนะครับผลนั่ง สวยกิ๊บนะครับ เบาะด้านหลังนี้ก็ ใหม่มากๆนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับ เบาะหนังสีดำ ตัดแดงนะครับ VIP นะครับ นี่ครับตัวนี้จะมี power ให้1ตัวนะครับ อยู่ใต้เบาะคนนั่งนะครับ ทุกอย่างครบหมดนะครับ เพดานสวยๆนะครับ เบาะตัวนี้เป็นรุ่นพับได้นะครับ พับได้ ตัวนี้พับเบาะลงมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ผมตัวนี้นะ โอเคครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ชมนะครับ ด้านหน้าห้องเครื่องเลยนะครับ สภาพสวยๆหล่อๆเลยครับ ด้านหน้านะ ดูนะครับกันชนแต่งนะครับ ผมบอกเลยชุดแต่งสวยมากๆนะครับ กระจังหน้าแต่ง TRD สวยกิ๊บไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับสปอตไลท์ครบ นะครับ เครื่องนะครับเนี่ยให้ดูเครื่องนะครับ นี่ครับเดิมๆนะครับ ซ้าย ขวาเดิมๆนะครับ เครื่องให้นะครับสวยๆแห้งๆไม่เคยแก๊สนะครับ ตัวนี้นะครับมีค้ำโช้คให้นะครับ1ตัวนะครับค้ำโช้คของ Yaris ตรง รุ่นเลยนะครับ ผมตัวนี้นะ สวยกิ๊บเลย ฝานี่เป็นฝาเดิมนะครับ เดิมตัวนี้อาจจะมี แผ่นกันความร้อนอาจจะมีคราบนิดหน่อยนะครับเพราะอยู่ใต้ฝากระโปรงนะครับ แต่ไม่มีผลนะครับ ตัวนี้นะสวยๆเลย นะครับ ให้ชมนะครับ หล่อมากๆไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ครบกิ๊บเลยนะครับ ชุดหล่อมากนะครับหน้าโลโก้เปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นชุดแต่งเรียบร้อยนะครับ โอเคครับนี่นะครับ ให้ชมนะครับ ด้านท้าย สวยมากๆนะครับ ท่อตัวนี้เป็นท่อคู่นะครับ สวยมากเลยครับ ผมบอกเลยย้ำนะครับ รับกับสเกิร์ตท้ายนะครับ เป็นสเกิร์ตตัวแต่ง TRD นะครับ ตัวนี้นะ สวยมากๆนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีชุดเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้ sub นะครับ ตู้ sub ให้ประมาณ 12 นิ้วนะครับ1ดอกนะ สวยกิ๊บนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบเนี่ยครับ อยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีอะไรแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมดนะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์มากนะครับ อันนี้มีกุด้านท้ายนะครับ กุเก็บเสียงนะครับเพราะตัวนี้ลูกค้าได้ทำการติดตั้งเครื่องเสียงมานะครับ โอเค ภายในนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเลี่ยมเลยนะครับเบาะหนังกิ๊บตัดแดงโอเคครับ นี่นะครับผมขึ้นมานะครับ ภายในรถนะครับ เรียบร้อยแล้วตัวนี้นะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลยนะครับ เราลองเกียร์เลยดีกว่าครับนะ ตัวนี้นะนี่ครับ ถอยหลังรถถอยได้เลยเคลื่อนตัวได้เลยนะครับ เดินหน้านะครับ เกียร์ดีต้องไปได้เลยนะครับ ตัวนี้นะโอเคครับ ระบบเกียร์หายห่วงไม่มีรอไม่มี ปัญหาแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับเปลี่ยน Android ให้เรียบร้อยเป็นจอนะครับ9นิ้ว Android นะครับครบนะครับ ตัวนี้นะมี tweeter นะครับ ซ้ายขวาชุดแต่งให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ โอเคครับ ทุกอย่างสวยมากนะครับ กระจกไฟฟ้า นะครับ ใช้งานได้ครบทุกบานนะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้นะ เนี่ยครับ ทุกอย่างครบหมดมีกล้องนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้มีกล้องหน้าหลังให้เรียบร้อยนะเนี่ยครับบันทึกหน้าหลังให้เลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ ตัวนี้นะครับวิ่งแค่ 200,000 โลนะครับ ไฟ ทุกอย่างใช้งานได้ครบนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะแผงข้างประตูอะไรสวยกริบคอนโซลไม่มีปัญหานะครับ ทุกอย่างสวยลงตัวนะครับโทษนะครับ ตัวนี้นะมีปีนะครับให้ 1 ตัวนะครับ เพราะตัวนี้ลูกค้าได้ทำการจัดติดตั้งเครื่องเสียงมา 1 ชุด เป็นชุดย่อมๆนะครับ ไว้ฟังสบายๆนะ โอเคครับ ใครที่หาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวยังไงผมพาไปลองขับนะ เดี๋ยวลอง test ถนนใหญ่ให้เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาสรุปอีกทีท้ายคลิป โอเคครับ นี่นะครับกำลังเดินทางนะครับ เอารถลองให้เลยนะครับ ยาวๆนะครับ ตัวนี้นะ รถค่อนข้างจะขับดีมากๆนะครับ ช่วงลงช่วงล่างนุ่มเงียบกริบเลยนะครับ เนี่ย คันนี้ถือว่าขับดีเกียร์เกอร์ตอบสนองดีคันเร่งตอบสนองไวนะครับ สภาพสวยนะครับ พร้อมแถมยังขับดีนะ ตัวนี้นะครับกำลังลองกลับให้เรียบร้อยเลยนะครับ100กว่ากิโลนะครับ ตัวนี้นะ วันนี้อาจจะเป็นวันที่ผมกำลังเอารถกลับนะครับ ให้ ลูกค้าได้ชมกันเลยนะครับเร็วๆนะ อันนี้ผมลองรถเดินทางไกลให้เลยนะครับ รถถือว่าขับดีมากๆนะครับ เดินทางไกล100กว่ากิโลสบายๆเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมกันอีกทีท้ายคลิปนะครับ ก็ทั้งหมดนี่นะครับเป็นเจ้านะครับ Yaris ปี 2008 แต่ง TRD เต็มนะครับ ชุดแต่งครบนะครับ ตัวนี้สภาพสวยกริบสีสันภายนอกตีให้ 90%ขึ้นเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังใหม่กริบช่วงล่างนะครับ ดีนะครับ สตัดปรับเกลียว ชุดแต่งครบแน่นอนครับ ไฟหน้ามีโปรเจคเตอร์ให้นะครับโช้คเป็นโช้คสตัดปรับเกลียวล้อนะครับ15 จัดทรงหล่อๆเลยครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับแต่งเต็มเป็นชุดแต่ง TRD นะครับ สภาพกริบเลยนะครับ เครื่องเกียร์จบนะครับ ภาษีต่อปีหน้า 69 ให้เรียบร้อย คันนี้นะครับเปิดราคาไว้แค่ 149,000 บาทนะครับ 149,000 บาท สนใจดูรถที่สมุทรปราการนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ใครที่นะครับไม่สะดวกมานะครับ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยครับ TRD 1.5 สภาพกริบเลยคันนี้สวยมากๆ ยังไงฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
Stop.
Stop! Stop!